ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณนี่ครับ ผาวัดใจนะครับ นี่ ผาวัดใจภูอีเลิศนะครับ ผมก็ เป็นทางเดินมาอย่างนี้แหละนะครับ ผมนี่ แต่ว่า ไม่มีใครมาถ่ายรูปให้ผมเลยนะครับ <laughs> เพราะคนที่จะมาถ่ายรูปผมก็ไม่กล้ามานะครับ ผมก็มาคนเดียวก็นี่แหละ อันนี้ก็ตะวันขึ้นแล้วนะครับ ผม ฝั่งนี้ก็ยังคงมีหมอกขึ้นหนาเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งที่เราอยู่ตรงภูอีเลิศนี่ก็ หมอกไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีฝั่งนั้นก็มีประปายแล้วก็ฝั่ง ทางอำเภอนาแห้วนะครับนู่นนะไกลๆเลยอำเภอนาแห้วนะครับ ผม แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับอำเภอด่านซ้ายนะครับ ฝั่งอำเภอด่านซ้ายนะครับ ผมนี่ครับมีหมอกขึ้น ก็แนะนำให้ออกมาเที่ยวนะครับ ผมออกมาช่วยชาตินู่นโอ้ อันตรายนะครับผมนี่คือจุดตรงภูอีเลิศนะครับ ตรงที่ป้ายภูอีเลิศที่เราอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้ามองจากตรงนั้นมาเห็นก้อนนี้จะโอ้น่ากลัวมาก แต่นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมนี่ โอ้อันตรายเด้อ ไม่ใจก็อย่ามานะ เออ ขาสั่นเลยนะ เออ นี่เอา เออ เก่งอยู่ <laughs>